สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาชม การขึ้นคอนเสิร์ตใน ชุดคุยนะคะ บอกเลยค่ะว่าดูแปลกตาแปลกใจมากเลยนะคะ นักศึกษาใส่ชุดคุยค่ะ ขึ้นร้องเพลงบนเวทีนะคะ ซึ่งคนที่พิเศษอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ได้ก็น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเองค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ท่านอาจารย์นะคะ ขอให้น้องขึ้นไปร้องเพลงนะคะ เป็นเกียรตินะคะบนเวทีของ งานที่รับปริญญาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งน้องนะคะและก็ทางค่ายไหทองคำนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะมอบความสนุกสนานนะคะ ให้กับทุกคนในงานค่ะ ซึ่งน้องก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ดูจากบรรยากาศรอบๆแล้วนะคะ สนุกสนานกันมากๆค่ะ ดูพี่ๆแดนเซอร์นะคะ เต้นกันได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการเต้นดีนะคะ จะต้องมีนักร้องที่ร้องดีร้องให้มีความสนุกสนานน่าเต้นตามนะคะ บอกเลยค่ะงานนี้ใจฟูมากๆค่ะ เราไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
นะพี่ป้องเดี๋ยวหนูไปไลฟ์สดให้แม่ดู
ตัวจริงเสียงจริงครับไม่เหยียบเกียร์มาเด้อนี่คือน้องยูกิไหทองคำครับ เยอะครับ
คือเปลี่ยนที่บัดนี้อาจารย์เขา กลับจากวัดแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดา คุยกับน้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านนอนเสือเป็นปี ไม่เป็นอันกินและอันนอนเลยพี่รักษายากดีแต่ใจน้องมันยังเหี่ยวโอ้เมืองมดทินงามที่ชวนน้องข้ามฝั่งโค้งนั่งเรือ โอ้รักน้องดังเกลือที่มันน้อยค่ารักษาความเย็นจุดเทียนบูชาอธิษฐานพันเพ็ญให้รัก อย่ามีวี่แววว่าเอา แววขอเสียงหน่อยค่ะ หัวใจเฮียนักเป็นแหละหัวใจเฮียนักเป็นแหละพี่เอ้ยเก็บไว้ให้แน่อย่าให้พ่อยืมตอนแท้ๆใจดอกแม่นด้วยเดียวอย่าให้เดียวคือหน่อยมักแม่หัวใจแม่ก็ขามันเป็นล้านเฮียต้องหาให้ก๋วยเตี๋ยวพี่ตั้งแต่เมื่อนั้นเก็บไว้แน่เด้อ
น้องยูกิไหทองคำครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแดดคักแดดคักตะลิตน เอาห้องไปนอกเนี่ยเปิด
เอายาวยาวต่ออีกสักสองสามผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะมันขี้ตำเพิ่มอีกได้ป่ะจ๊ะเป็นขี้ปกติเลย เชิญเชิญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ เอาก่อนค่ะเด้อแดนเซอร์เด้อ เอารอบบ้างอาจารย์ ขึ้นอีกอาจารย์ขึ้นอีก มีละดีละแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ มาพบรักแรกเจอที่บึงพลานที่ใจผมสานแรกเจอก็แอบรักเขา เพียงบ้านเรือแรงสักสองเราเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงวันนั้นมีงานนั่งชมปลาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนซื้อนมปังก่อนให้ปลากินเป็นอาหารให้ผู้ใดเนาะตาพี่ตาน้องพากันนานโอ้บึงพลานสองเรานั้นเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัยมันไม่ไกลเมืองร้อยเอ็ดนะพี่ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวารบุรี ร้อยเอ็ดคือการสร้างสัมพันธ์ไมตรีน้องขอคุณพี่ไม่มาแต่งมาขอ
เฟิร์สเอาห่มให้น้องนะเฟิร์สตากแดด
เจอการงานบุญพลาชัยหัวใจต้องกันจะจอเจอการงานบุญพลาชัยหัวใจต้องกันจะจอพอไม่พอเสียวเรื่องละพี่หอนักปีมายอมแพ้ตัวแม่ละเอาปิ๊กมีเจ้าแต่พี่มีจอมน้องมายอมปล่อยหลุดมาแท้ลูกมีแม่ไว้บุญดีมีผัวบ่พอตะกองหอมน้องก็เปลี่ยนใจ พี่ของสาวรักเราที่บึงพลา แคอยที่บ้านตัดชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่หวั่นระแวงเพราะความเชื่อใจ วันหนึ่งมาเจอนั่งเรือกับใคร แทบเป็นลงไปน้ำตาร่วงมึงพลา เอาโย รักเราละมันแหงมันร้าวที่กาสาปองบอกหารักเราละมันแหงมันร้าวที่กาสาปองบอกหาเพื่อนในบ้านเสียลงในลาบัดเย้าน้ามาฟันบอกเขาพัดตามแนวรักผู้ได้สอนอ่อนพี่บัดเสียงคือคนเงี้ยก็ดังเรียกกับอายเอาคนพายตอมใจย้ำป่วยต้องให้เย็นหน่วยเสียอายุบึงนึกไม่ถึงความเป็นไม่ได้ชอบกันไลก็ยังเจอราคามาทั้งเสียสาพอดีแล้วละดีแล้ว ละนะ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะพบรักงานแข่งเรือจ้า พาไปทางบ้านน้องหอยก่อนมาเด็ก เอาโดบโดบอาจารย์โดบ อาจารย์ลองเปลี่ยนที่ให้หนูกัน อันนี้ชื่อว่าอะไรปีนกบมะพร้าวลอกคุณว่าอาจารย์อันนี้ นอกคนเกษตรวิสัยพนมไพรก็ไปกันจากหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยนักเชียร์อยู่บนพนหอยที่พายอย่างอายทุกตา เรือลำชีมวลลายมองฝีพายคนทุกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาไม่สนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายว่าเพื่อนแม่นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเกิน ถ้าให้แพ้เป็นลมแง่แง่เชียร์เกินอยากสบตาได้ขอมองเพลินๆอยากสบตาได้ขอมองเพลินๆดูกันเนินๆดูนานๆไม่เว้า เมื่อแข่งเรือน้องออดกัน น้องออดกันมันเด้งหายดังเลยบักเอ้ยบักม่วงมันบ่พอว่าพี่ชายเชียร์จนหอดบอกไปนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกันวันทุกคนต้องเอาธงชัย ขอบคุณค่ะ กระจายละการฟันการแถวกระจายละการฟันการแถวยาการเอาลี่ละพี่วางดีท้องเตือนแน่อายเขาพายแน่กระทั่งที่ใดจะไม่เป็นเรื่องของพี่พี่สอบเสียเป็นเรื่องคนอื่นหักชายสักผืนแผ่นดินกวง แผ่นดินกวง ละนะ อย่าเป่าเมื่อยอย่าเป่าเมื่อยเด้อ
เก่งมากๆเลยนะคะ ลูกสาวค่ะ ใจฟูมากเลยนะคะ งานนี้สนุกสนานมากค่ะ บอกเลยนะคะว่าสาวน้อยคนนี้นะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ทั้งเรื่องเรียน เรื่อง อาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักแสดง น้องก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีละครเรื่องสิงโตลำซิ่งลง on air ให้เราได้รับชมทางช่องวันแล้วนะคะ แล้วก็ในไม่ช้านี้นะคะจะมีเพลงตำตึกนะคะ ซึ่งเป็นเพลงแนวโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกนะคะ ออกมาต้อนรับสงกรานต์ค่ะ รับรองค่ะเพลงนี้นะคะ เป็นไวรัลในช่วงสงกรานต์แน่นอนค่ะ สนุกสนานมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากเพจของแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ และขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ